จากฝั่งกัมพูชาไปฝั่งไทยนะครับก็เป็นนักเรียนของกัมพูชา ซึ่งเวลาเนี่ยก็จะเริ่มข้ามกันตั้งแต่หกโมงเช้าเลยทีเดียวแล้วก็ข้ามกลับมาประเทศในช่วงเย็นนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่มีมาตรการหลังจากที่ มีการปิดด่านไปช่วงเมื่อคืนนี้นะครับทันทีที่ชาวกัมพูชาทราบเรื่องก็ต่างแห่กันมา ที่นี่เพื่อเตรียมที่จะกลับบ้านเนี่ยทุกคนดูหลายคนเนี่ยขนข้าวขนของกันมาเต็มเลยนะครับหอบใส่บาใส่อะไรกันมา เนี่ยคุณพี่คนนี้นี่ เข้ามาแล้วสามารถพูดคุยกับผมได้นะครับมี คุณผู้ชมติดตามจากที่ไหนกันบ้างทักพูดคุยกับผมได้นะครับ ผมเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับยังไงฝากติดตามรายการไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับถ้าจำกันได้ก็มีรายงานสดให้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับช่วงที่ผ่านมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TikTok ผมหน่อยนะครับถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวจะรายงาน ให้ทราบเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลักๆผมอยู่ที่กัมพูชาเอออยู่ที่อรัญประเทศนะคุณผู้ชมครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเมืองปอยเปตที่เห็นเป็นยอดทางเข้านั้นคือฝั่งเมืองปอยเปตกัมพูชานะครับ ก็จะเป็นประเทศก่อนหน้านี้ก็มีข่าวดังนะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เมืองแห่งนี้ก็กลายเป็นที่รู้จักของหลายๆคนนะครับในแง่ของเรื่องนี้ ด่านยังไม่ปิดหรอครับด่านประกาศปิดไปแล้วครับก่อนหน้านี้เพิ่งจะประกาศปิดไปช่วงเช้านะครับแต่ทำไมถึงเปิดเพราะว่ามีมาตรการผ่อนปรนนะครับผ่อนปรนให้กับคนไทยที่ติดค้างอยู่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยสามารถที่จะข้าม เนี่ยสามารถที่จะ ข้าม